อี พี ศูนย์สี่ แกงเผ็ดไข่ เครื่องปรุงนะจ๊ะ ก็จะมีไข่ไก่ต้มสุกนะคะ ใบยี่หร่าค่ะ กะทิขวดนะคะ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ น้ำปลานะคะ น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลมะพร้าว พริกแดงจินดานะคะ ใบมะกรูดค่ะ น้ำเปล่านะคะ มาถึงขั้นตอนวิธีการทำกันแล้วนะ ตอนแรกนะคะก็ผัดน้ำมันกับพริกก่อนนะคะ ให้เข้ากันแล้วก็เทกะทิขวดลงไปนะคะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้พริกแกงกับกะทิเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เคี่ยวจนแตกมันนะคะ ค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คนให้ทั่วๆนะคะ ให้กะทิกับพริกแกงของเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันให้หอมไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิเรางวดเต็มที่นะคะ ให้หอมเต็มที่นะคะ เราอาจจะเร่งไฟนิดนึงนะคะ ถ้าไฟอ่อนเกินไปนะคะ ก็เร่งไฟหน่อยนึง ตอนนี้พริกแกงเริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมกะทิลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มันไม่ข้นหนืดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ ผัดจนหอม ให้ได้กลิ่นหอมของพริกแกงออกมาเลยนะคะ ผัดเคี่ยวให้เข้ากันเลยนะคะ ทีนี้พริกแกงเนี่ยมันอาจจะดูเข้มข้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเราอาจจะต้องเติมน้ำสักนิดนึงนะคะ เติมน้ำเปล่าสักนิดนึงเพื่อให้พริกแกงเนี่ยไม่ข้นจนเกินไปนะคะ ไม่ให้มันมากจนเกินไปด้วยนะคะ ก็เติมน้ำลงไปนิดนึงแล้วก็คนนะคะ คนให้น้ำแกงเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมปรุงรสชาติกันแล้วนะคะ ก็พอพริกแกงเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว น้ำเป็นน้ำเดียวกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรารอนะคะ รอก่อน รอให้พริกแกงกับน้ำแกงของเราเนี่ยเดือดข้นให้เข้าที่ก่อนนะคะ เรามาปรุงด้วยน้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกสองช้อนนะคะ อีกสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ที่เราคนเนี่ย เราคนเพื่อให้ใบมะกรูดเนี่ยได้มีได้กระจายกลิ่นให้หอมนะคะ ให้หอมมากขึ้นนะคะ เราคนนะคะ เสร็จรอน้ำแกงเดือดนะคะ เดี๋ยวสักพักเราจะ นำไข่ที่เรา ต้มสุกแล้วปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็เตรียมไข่นะคะ ใส่ลงไปได้เลย นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ แล้วก็ คนนะคะ คน คนให้น้ำแกงกับไข่เนี่ยเข้ากันนะคะ อ่า คนนะคะ คนได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกัน ว่ารสชาติจะออกยังไง รสชาติของแกงอันนี้ก็จะออกเค็มนำนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยหวานนิดหน่อยนะคะ เพื่อ เพื่อ เอ่อ ไม่ให้มัน ออกเค็มมากจนเกินไปนะคะ ตอนนี้เราก็รสชาติก็ได้ อย่างใจแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียม พระเอกของเราเลยลงไปนะคะ ก็คือใบยี่หร่านั่นเองนะคะ ใบยี่หร่าสดนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้หมดเลย ใส่เยอะๆได้ยิ่งดีนะคะ มันจะได้หอมๆนะคะ แล้วเราก็เอาทัพพีนะคะ ค่อยๆกดลงไปในน้ำ เพื่อให้ใบยี่หร่าเนี่ย จมลงไปในน้ำแกงนะคะ กลิ่นจะได้ออกมาหอมนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวไข่ จะเป็นรอยจะแตกและไข่แดงจะหลุดออกมาได้นะคะ ค่อยๆคนนะคะ ก็ ตอนนี้กำลังหอมเลยค่ะ กลิ่นใบยี่หร่าออกมาหอมมากค่ะ อยากให้ผู้ชมทางบ้าน ได้กลิ่นเหมือนกันจังเลยค่ะ หอมจริงๆนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำกะทิอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราใส่น้ำกะทิขวดไปอีก เพื่อเพิ่มปริมาณของน้ำแล้วก็ให้เพิ่มความ เข้มข้นของน้ำแกงเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มัน กะทิที่เราใส่ไปเนี่ย กับน้ำแกงเนี่ยให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา แต่งหน้าด้วย พริกแดงจินดากัน เดี๋ยวรอเดือดสักครู่หนึ่งนะคะ รอน้ำแกงเดือดก่อนนะคะ น้ำแกงก็เริ่มจะเดือดแล้ว เราก็คนดูอีกสักรอบนึงให้ ทุกอย่างมันเข้าที่นะคะ ให้ไข่เข้ากับน้ำแกงดี ใบยี่หร่าสุกดีนะคะ แล้วเราก็เตรียมที่จะใส่ พริกแดงจินดาอย่างที่บอกไว้ค่ะ เพิ่มสีสันให้กับเขานะคะ ใส่พริกแดงจินดาลงไป สีสดเลยนะคะ สีสวยเลย ดูน่าทานขึ้นเลยนะคะ นี่เท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งให้ช่อง LiEw สามร้อยหกสิบ ด้วยนะคะ